สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 532 นะ อันนี้อยู่กับคืนนี้กับ Binance นะ วันนี้ก็ Bitcoin เนี่ยพุ่งแตะ 63,000 อีกแล้วนะ <laughs> ถือว่าเป็นข่าวดีนะหลังเฟดลดดอกเบี้ย 0.5% ก็โอ้โหทำให้ตลาดบวกร้อนแรงหลายตัวนะบางตัวบวก 10 บางตัวบวก 20 บางตัวบวกเป็น 100% ก็มีนะ ไปดูราคา BTC ล่าสุดตอนนี้ก็ 63,200 นะ ขึ้นมาจุดทรงๆอยู่นี้สูงสุดก็ 63,500 นะ ต่ำสุดก็ 59,473 นะ ราคา Bitcoin ตอนนี้นะไปดู Hotcoin Binance BNB ก็ 576 นะบวก 5% BTC 63,200 บวก 6% Ethereum 2,454 นะ บวก 6.5 นะ Solana 143 นะ บวก 11 เลยเยอะอยู่นะ PEPE เรียกว่ามายืน 800 นะ บวก 13% ตัวใหม่ก็ NEIRO นะก็เพิ่งมา 2-3 วันนะคนบวก 22% นะตัวนี้ก็ถือว่าอีกตัวม้ามืด FIDA นะ ก็ไม่คุ้นนะตัวนี้นะ แล้วก็ DOGS นะ TON แล้วก็ ALT นะ ตัวที่หลุดมีหลายตัวที่หลุด Dogecoin อะไรเนี่ยหลุดจากกระดานนะ บวกร้อนแรงแต่ก็มีตัวลบโอ้แทบจะมีตัวลบเลยนะวันนี้นะ ร้อนแรงจริง วอลุ่มการซื้อขายวันนี้ก็คล้ายๆข้างบนนะ แต่เพิ่มมาก็เพิ่ม ซุยกับ Dogwifhat Dogwifhat นี่คนแบบถือเยอะซื้อขายมหาศาลนะ BNB FT FET นะ และ XRP XRP ก็หลุดจากกระดาษข้างบนนะ มาดูของฟีเจอร์ REEF นะ 0.0047 นะโอ้บวก 70% NEIO อ่ะ 40% นะ ตามมาเรื่อยๆนะ ALT นะ XP ตามมาเรื่อยๆจริงๆวันนี้นะ Coin M Feature ก็ RUNE นะ Dogwifhat APT นะโอ้แล้วก็ Everest วันนี้แตะ 26 ดอลลาร์เลยนะ ซุยนะตามมาหลายๆตัวนะก็จะประมาณนี้สำหรับคืนนี้นะ บวกค่อนข้างแรง ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะเกมจาก Binance เกมแรกเขาว่ากันนะ ใครสนใจก็มาสมัครได้นะ Major Point นะพวกนี้เป็น Game Telegram Minfi Blur นะเข้าปิดเกมนะตัวนี้นะเอาหลายๆตัวนะ ใครสนใจก็มาสมัครได้นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครนะ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย